สวัสดีครับคุณผู้ชมเรามาติดตามผลการแข่งขัน ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย นัดที่สอง ทุกคู่ทุกกลุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมากันครับ เริ่มจากปากีสถานแพ้ทาจิกิสถานหนึ่งประตูต่อหก พม่าแพ้ เกาหลีเหนือหนึ่งประตูต่อหก ฟิลิปปินส์เสมออินโดนีเซียหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไต้หวันแพ้มาเลเซียศูนย์ต่อหนึ่ง บังกลาเทศเสมอเลบานอนหนึ่งต่อหนึ่ง สิงคโปร์แพ้ไทยหนึ่งต่อสาม เวียดนามแพ้อิรักศูนย์ต่อหนึ่ง จีนแพ้เกาหลีใต้ศูนย์ต่อสาม ฮ่องกงเสมอเติร์กเมนิสถานสองต่อสอง อุซเบกิสถานเสมออิหร่านสองต่อสอง เนปาลแพ้เยเมนศูนย์ต่อสอง อินเดียแพ้กาตาร์ศูนย์ต่อสาม ปาเลสไตน์แพ้ออสเตรเลียศูนย์ต่อหนึ่ง คีร์กีซสถานเอาชนะโอมานหนึ่งต่อศูนย์ ซีเรียแพ้ญี่ปุ่นศูนย์ต่อห้า บาห์เรนแพ้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ศูนย์ต่อสอง จอร์แดนแพ้ซาอุดิอาระเบียศูนย์ต่อสองและอัฟกานิสถานแพ้ คูเวตศูนย์ต่อสี่ สรุปตารางคะแนนหลังจากผ่านสองนัด กลุ่ม A อันดับหนึ่งกาตาร์มีหกแต้ม อันดับสองคูเวตมีสามแต้ม อันดับสามอินเดีย มีสามแต้ม อันดับสี่อัฟกานิสถานยังไม่มีแต้ม กลุ่ม B อันดับหนึ่งญี่ปุ่น มีหกแต้ม อันดับสองเกาหลีเหนือสามแต้ม อันดับสามซีเรียมีสามแต้ม และอันดับสี่พม่า ยังไม่มีแต้ม กลุ่ม C อันดับหนึ่งเกาหลีใต้ มีหกแต้ม อันดับสองไทยมีสามแต้ม อันดับสามจีนมีสามแต้ม อันดับสี่สิงคโปร์ยังไม่มีแต้ม กลุ่ม D อันดับหนึ่งมาเลเซียมีหกแต้ม อันดับสองโอมานมีสามแต้ม อันดับสามคีร์กิสถานมีสามแต้ม และอันดับสี่ไต้หวันยังไม่มีแต้ม กลุ่ม E อันดับหนึ่งอิหร่าน มีสี่แต้ม อันดับสองอุซเบกิสถาน มีสี่แต้ม อันดับสามเติร์กเมนิสถานมีหนึ่งแต้ม อันดับสี่ฮ่องกงมีหนึ่งแต้ม กลุ่ม F อันดับหนึ่งอิรักมีหกแต้ม อันดับสองเวียดนามมีสามแต้ม อันดับสามฟิลิปปินส์มีหนึ่งแต้ม อันดับสี่อินโดนีเซียมีหนึ่งแต้ม กลุ่ม G อันดับหนึ่งซาอุดิอาระเบียมีหกแต้ม อันดับสอง ทาจิกิสถานมีสี่แต้ม อันดับสามจอร์แดน มีหนึ่งแต้ม อันดับสี่ปากีสถานยังไม่มีแต้ม กลุ่ม H อันดับหนึ่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีหกแต้ม อันดับสองบาห์เรน มีสามแต้ม อันดับสามเยเมนมีสามแต้ม อันดับสี่เนปาลยังไม่มีแต้ม และกลุ่ม ไอ อันดับหนึ่งออสเตรเลีย มีหกแต้ม อันดับสองเลบานอนมีสองแต้ม อันดับสามปาเลสไตน์มีหนึ่งแต้ม อันดับสี่ บังกลาเทศมีหนึ่งแต้ม ทางด้านควันหลงหลังเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ สามประตูต่อหนึ่ง และธีรศิลป์แดงดาลงมาเป็นตัวสำรอง ในนาทีที่หกสิบหกก่อนทำสองแอสซิสต์ให้สุพนัทเหมือนตายิงสองประตูพาทีมชาติไทย เอาชนะสิงคโปร์ได้สำเร็จนั้น โดยธีรศิลป์เปิด เผยว่าจริงๆแล้ว เราก็เริ่มต้นเกมได้ดีนะครับ ได้ประตูนำไปก่อน แต่เราก็รักษาสกอร์ไว้ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องมาเริ่มกันใหม่ในครึ่งหลัง แต่ทุกคนก็พยายามช่วยกันช่วย ช่วยกันเพสช่วยกันไล่ ชัยชนะ ในเกมนี้ เป็นเพราะว่าทุกคนพยายามทำประตูครับ แล้วก็เผยอีกว่าก็ดีใจครับอย่างแรกเลยทีมชาติไทยของเราก็ชนะด้วย เรามาเยือนเขา แล้วเราคว้าสามแต้มได้ มันมาจากนัดที่แล้วที่เราแพ้เราก็ต้องกลับมาให้ได้ มันก็มีทั้งความกดดันทั้งความมุ่งมั่น อยากทำให้ดีที่สุดด้วย ก็ต้องชื่นชมแบงค์ด้วยที่มีการจบสกอร์ที่ดี ไม่งั้นผมก็ไม่ได้แอสซิสต์ ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเล่น ทั้งตอนนำ หนึ่งศูนย์ และตอนโดนตีเสมอ ทุกคนก็พยายามกลับมา เล่นเกมของเราให้ได้ สุดท้ายก็คว้าสามแต้มได้ครับ สถานการณ์ล่าสุดหลังจบนัดที่สอง เกาหลีใต้เก็บหกคะแนนเต็ม ยังนำเป็นจ่าฝูงกลุ่ม C ตามด้วยทีมชาติไทยที่มีขึ้นมาอยู่อันดับสอง หลังเก็บสามแต้มแรก ส่วนจีนหล่นไปรั้งอันดับสาม แม้มีสามคะแนนเท่ากัน แต่ประตูได้เสียเป็นรองช้างศึก ไทยบวกหนึ่งและจีนติดลบสอง ขณะที่สิงคโปร์ยังไม่มีคะแนนอยู่อันดับสุดท้าย ธีรศิลป์แดงดาพูดถึงโอกาสลุ้นเข้ารอบต่อไปในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก โซนเอเชีย ก่อนที่สองนัดต่อไปจะเจอเกาหลีใต้อันดับ ยี่สิบสี่ ของโลก ซึ่งมีฟีฟ่าแรงกิ้งดีที่สุดในกลุ่ม C ว่าหลังจากนี้ เราก็มีเวลาเตรียมตัวก็ต้องทำการบ้านอย่างหนัก เพราะรู้ว่าทุกเกมที่เราจะแข่งไม่ง่ายอยู่แล้ว ยิ่งเจอเกาหลีใต้ด้วย เราเชื่อว่าเราต้องเจองานหนัก แต่เราก็จะทำให้ดีที่สุด ตอนนี้ยังเหลืออีกสี่นัด ก็ยังไม่ได้ปิดโอกาสสักทีเดียว ผมเองก็เชื่อมั่นและเชื่อว่าเราจะมีโอกาสเข้ารอบ แต่ว่าเราต้องดูทีละเกม เราก็ต้องพยายามทำผลงานของทีมชาติไทยให้ดีที่สุดก่อน โดยโปรแกรมนัดที่สามและ นัดที่สี่กลุ่ม C ทีมชาติไทยจะไปเยือนเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ก่อนที่ช้างศึกจะกลับมาเล่นในบ้านพบกับ ทีมชาติเกาหลีใต้อีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง เหมือนเช่นเคยครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ